เด็กอ้วนป่วนรัก ตอนที่ยี่สิบสอง เสียงสวย เวลาเที่ยงที่หิวมากแล้ว แต่ยังไม่ได้กินอะไรเลย วันนี้จ๊ะจ๋าบังคับให้ฉันห่อกล่องข้าว ซึ่งมีข้าวกล้องและอกไก่ย่าง มีผักรวมปรุงรสนิดหน่อยมากิน ฉันจึงได้สิทธิ์แค่เดินไปซื้อน้ำเปล่ามากินเท่านั้น นั่นเพราะฉันบอกว่าอยากกินหมูกระทะ จ๊ะจ๋าจึงคุมอาหารฉันก่อนที่จะได้ปลดปล่อย ความจริงมันก็เป็นเรื่องดีสำหรับตัวฉันนะ ที่มีคนคอยช่วยคุม แต่ให้ตายสิ ฉันคิดถึงหมูติดมัน สามชั้นย่าง อาหารอร่อยๆทั้งหลาย จ๊ะจ๋าใจร้าย ข้าวมันไก่ก็ไม่ได้ มันเนื้อนุ่มๆก็ไม่ให้ งดพิซซ่า โอ๊ยอยากกิน ฉันตักอาหารคลีนจืดๆเข้าปากอย่างจำยอม มันก็ไม่ได้น่าเบื่อขนาดนั้น เพราะมีเพื่อนกิน แต่ถ้ากินคนเดียวก็คงไม่กล้ากิน แต่ก็กินไปบ่นไปเรียกร้องความสนใจจากเพื่อนไปอย่างนั้น เบอร์เกอร์ก็ไม่ให้กิน ของอร่อยทั้งนั้นเลยนะจ๊ะจ๋า สวย ฉันว่าน้ำชาก็เป็นดาวมหาลัย ต้องคิดงาบพี่คิวของเธอแน่ๆเลย จ๊ะจ๋าพูดขึ้น ผิดประเด็นจากเรื่องที่ฉันกำลังพูดคุย ฉันเลยตีแขนไปหนึ่งที ฉันตั้งใจตั้งแต่เมื่อคืนแล้วว่า หลังจากรู้ว่าเขากลับมาและให้ดาวมหาลัยเป็นคนดูแล ความจริงฉันว่าน้ำชาก็ดูนิสัยดี แล้วก็น่ารักจะตาย ทำไมจ๊ะจ๋าถึงไม่ค่อยชอบก็ไม่รู้ พูดอะไร เดี๋ยวก็มีคนมาได้ยิน พี่คิวของฉันอะไร ไม่ใช่ พูดแบบนี้ไม่ได้นะจ๊ะจ๋าไม่ใช่ แต่สวยก็เป็นคนเดียวที่ได้ติดต่อพูดคุยกับพี่เขานะ หรือว่าไม่จริง ก็ใช่ แต่ติดต่อแทนแม่เขา แค่นั้น เดี๋ยวไม่นานทุกคนก็ได้ติดต่อพี่คิวได้ ไม่ใช่เราคนเดียวซะหน่อย ฉันแย้งและกินข้าวต่อไป อย่าพูดแบบนี้อีกนะ รู้เปล่านี่กลัวตัวเองเสียหาย หรือว่ากลัวพี่เขาเสียหายกันแน่ ติ่งเกาหลีเขายังพูดกันเยอะแยะ จุงกิของฉัน ที่รักของฉัน ไม่เห็นเป็นไรเลย เอ้า กินผักไปเลย เพื่อระบบขับถ่าย จ๊ะจ๋าเอาผักมาใส่กล่องข้าวของฉัน ความจริงห่อข้าวมามันก็สนุกจะตาย นั่งกินข้าวใต้ต้นไม้แบบนี้ก็สบายใจด้วย ไม่ต้องไปเบียดผู้คน ดีใจที่มีเพื่อนน่ารักอย่างจ๊ะจ๋า แล้วยังช่วยให้ฉันลดน้ำหนักลงได้ตั้งหลายกิโล ส่วนเรื่องที่จ๊ะจ๋าพูด ฉันก็ทำเป็นไม่สนใจ ทั้งที่ฉันคิดอยู่เต็มอก คิดว่าเขาทั้งสองคนดูเหมาะสมกัน ทำไมต้องมากินข้าวไกลขนาดนี้ด้วย ฉันสำลักข้าว คว้าน้ำขึ้นดื่มแทบไม่ทัน หลังจากที่หูได้ยินเสียงใครบางคน เสียงที่ดังขึ้นเป็นเสียงของพี่คิว เขานั่งลงตรงหน้าของฉันบนพื้นหญ้า เขามาคนเดียว ในมือมีน้ำเปล่าหนึ่งขวด และหนังสือเล่มหนึ่งเท่านั้น เขามองหน้าฉันนิ่งๆ เหมือนเดิมไม่มีผิด ฉันหันไปมองด้านหลังก็ไม่มีใครตามมา พี่คิวมาคนเดียว แต่มาหาฉันทำไมในเวลานี้ ลดความอ้วนเหรอ พี่คิวพูดต่อ สายตามองมายังกล่องข้าวตรงหน้าของฉัน อย่าเรียกว่าลดเลยพี่คิว เพราะบางวันก็หมูกระทะ บางวันก็กะเพราหมูกรอบ มีเพื่อนรักสุขภาพก็เท่านั้นล่ะค่ะ ฉันหมายถึงจ๊ะจ๋า ซึ่งพี่คิวหันไปมองแล้วยิ้มให้ อ้าว ทำไมยิ้มให้จ๊ะจ๋าล่ะ แต่มองมาทางฉันแล้วก็ทำหน้านิ่ง ไม่ยุติธรรมกับฉันเอาซะเลย กินข้าวสิ เขาสั่งให้ฉันกินข้าว ซึ่งฉันก็กินแบบงงๆ ฉันยัดผักเข้าปาก ส่วนจ๊ะจ๋าเอาโทรศัพท์มาถ่ายรูปพี่คิว ไม่กินข้าวซะอย่างนั้น ส่วนพี่คิวก็นั่งอ่านหนังสือ ระหว่างที่ฉันกินข้าว อะไรของพี่เขาก็ไม่รู้ ไม่ต้องไปกินข้าวกับน้ำชาหรอ น้ำชาเป็นคนดูแลไม่ใช่หรอ หรือว่ากินข้าวแล้ว หรือว่า พี่คิวกินข้าวแล้วเหรอคะ จ๊ะจ๋าถาม อย่างกับรู้ความคิดของฉันที่ถามออกไป ยังครับ อ้าว แล้วทำไมพี่ไม่ไปกินเหล้า ฉันโวยลั่นเลย จะมานั่งอ่านหนังสือทำไมกัน พูดแล้วฉันก็หันไปหากระเป๋าสะพาย ก่อนจะเอาแซนด์วิชที่แอบจ๊ะจ๋าซื้อมาให้พี่คิว สวยมีแซนด์วิช พี่เอาไปกินนะ เดี๋ยวจะหิว ไอ้สวยอ้วน แอบซื้อแซนด์วิชเหรอ ฉันจะไม่ให้กินหมูกระทะ งด จ๊ะจ๋าคาดโทษฉันทันควัน ฉันหันไปยิ้มแห้งๆ เพราะแอบซื้อจริงๆ แต่สุดท้ายก็วางแซนด์วิชลงบนตักพี่คิว พี่คิวแกะแซนด์วิชของฉันและกินโดยไม่พูดอะไร คิดถึงตอนที่นั่งกินข้าวในสวนสาธารณะเมื่อตอนอยู่ม ห้าเลย ฉันก็นั่งกินข้าวด้วยกันทุกวัน ถึงจะไม่ค่อยได้พูดกันก็ตาม มันเป็นความทรงจำที่ดีมากเลย พรุ่งนี้ห่อข้าวมาให้หน่อยสิ อยู่ดีๆ ผู้ชายคนเดียวอย่างพี่คิวก็พูดขึ้น และมันก็ทำให้ฉันตาโตเป็นไข่ห่านด้วยความตกใจ นี่เขาจะมากินข้าวกับฉันเหรอ เด็กอ้วนป่วนรัก ตอนที่ยี่สิบสาม เสียงสวย เสียงสวย เดินเร็วสิ เดี๋ยวพี่คิวรอ จ๊ะจ๋าจูงมือฉันอย่างรีบร้อน คนห่อข้าวเป็นจ๊ะจ๋าที่กระตือรือร้น หาเมนู ตื่นแต่เช้า แล้วทำใส่กล่องน่ารักเอาไว้ให้พี่คิว ฉันทำหน้าที่แค่หิ้วมันมาในมื้อเที่ยงก็เท่านั้น ฉันกึ่งเดินกึ่งวิ่ง เพราะจ๊ะจ๋าลากฉันมา เมื่อเดินไปถึงก็นั่งกินข้าวทุกวัน ก็เห็นพี่คิวนั่งอยู่บนเสื่อ อ่านหนังสือรออย่างสบายใจ ความหล่อกระแทกตาจนแทบจะเดินไม่ออกกันเลยทีเดียว มีการปูเสื่อรอน่ารักจัง ฉันนั่งลงและเอากล่องข้าวให้พี่คิว รู้สึกเหนื่อยๆหอบๆที่วิ่งมา จ๊ะจ๋าหน้าตาระรื่นพยายามให้ฉันนั่งชิดๆพี่คิว ทำตัวเป็นแม่สื่อไม่เข้าท่า เขาไม่มีทางชอบฉันอยู่แล้ว พัดลมไปไหน พี่คิวเอ่ยถามเสียงเรียบ พัดลมที่เขาพูดถึง หมายถึงเจ้าตัวเล็กที่เคยซื้อให้น่ะเหรอ ยังจำได้อีกเหรอ คิดว่าลืมไปแล้ว ถ้าบอกว่ามันพัง เขาจะโกรธไหมนะ จะด่าฉันไหมนะ ที่ไม่รักษาของ สวย สวยขี่จักรยานล้ม แล้วมันแตก เงียบ ความเงียบที่เหมือนเป็นเรื่องปกติของพี่คิวไปแล้ว พี่คิว สวยนะตื่นแต่เช้ามาทำกับข้าวให้พี่เลยนะ จ๊ะจ๋าพูดแบบอวยสุดๆ ฉันมองหน้าเพื่อนอย่างไว ฉันตื่นอาบน้ำยังไม่ทันเลย จะเอาเวลาที่ไหนไปทำกับข้าว แล้วสวยก็ห่ออย่างดีเลยนะพี่คิว เอาเนื้อให้พี่คิวเยอะด้วย สวยเอาแต่ผักเพื่อลดความอ้วน จ๊ะจ๋า หยุดพูด ฉันโวย โกหกจนฉันอาย ไม่กล้ามองหน้าพี่คิวเลย เปิดกล่องข้าวของตัวเองที่มีแต่ผักจริงๆ จ๊ะจ๋าใจร้ายมาก ฉันคิดด่าในใจ แต่ก็นั่งกินไปแบบนั้น บ่ายนี้ไม่มีเรียน ฉันจะแอบไปซื้อขนมกินให้ได้ ฉันตั้งปณิธานเอาไว้แล้ว มีโอกาสตอนไหน จะแอบจ๊ะจ๋ากินทันที มีแฟนเหรอ ถึงอยากจะผอม พี่คิวถามขึ้น ทุกครั้งที่เขาเอ่ยพูด จะเป็นเสียงที่ราบเรียบ จนแทบไม่มีโทนเสียง ฟังเผินๆอาจจะรู้สึกว่าเย็นชา แต่พอฉันชินกับโทนเสียงนี้ไปแล้ว จึงรู้สึกว่าปกติ ปะเปล่านะ แค่จ๊ะจ๋าอยากให้สวยสุขภาพดี ไม่มีแฟนซะหน่อย ฉันตอบและตักข้าวเข้าปาก ลมเย็นๆทำให้ฉันหายร้อน และหายเหนื่อยเร็วขึ้น แต่ระหว่างที่กินเพื่อนของพี่คิวที่เป็นคนญี่ปุ่นก็เดินเข้ามาพร้อมกับน้ำชาที่เป็นดาวมหาลัย ทั้งสองนั่งลงบนเสื่อที่มีพื้นที่เหลือ เป็นส่วนเกินที่จ๊ะจ๋าแสดงสีหน้าไม่ชอบใจทันที เสียงสวยกับจ๊ะจ๋าใช่ไหม น้ำชาทักทาย อ๋อ ใช่ รู้จักชื่อฉันด้วย ฉันยิ้มตอบไปอย่างงงๆ เพราะเราไม่เคยคุยกันมาก่อน พี่คิวเปิดน้ำและยื่นให้ฉันรวมถึงจ๊ะจ๋า ความจริงในกระเป๋าของพวกฉันก็มีอยู่แล้ว แต่ยังไม่ได้เอาออกมา การกระทำเล็กน้อย แต่ก็เรียกการมองจากสายตาน้ำชาได้ดี อาหารน่ากินจัง แต่ฉันตื่นมาทำแบบนี้ไม่ได้ เสียงสวยลดความอ้วนหรอ ถึงกินอาหารคลีน อ๋อ ไม่ กินเพื่อสุขภาพเฉยๆ ไม่ได้กินทุกมื้อหรอก ฉันรู้สึกประหม่าที่คุยกับน้ำชาจังเลย รู้สึกว่าพออยู่ใกล้ๆเธอแล้ว เธอสวยมาก สวยราวกับรูปปั้น ทุกอย่างบนใบหน้ามันดูพอดีและเหมาะสมกับเธอไปหมด แม้แต่น้ำเสียงก็ยังรู้สึกว่าเพราะน่าฟัง น่ารัก ไม่ต้องลดความอ้วน เพื่อนของพี่คิวพูด ฉันพอฟังภาษาญี่ปุ่นได้ ฉันหันไปมองและยิ้มขอบคุณ ขอบคุณค่ะ แต่ไม่เท่าน้ำชา เธอเป็นคนโดดเด่นที่นี่ เห็นด้วยไหม ฉันพูดเป็นภาษาญี่ปุ่น ซึ่งพี่คิวหันมามองหน้าฉันทันที ความจริงฉันพยายามเรียนตั้งแต่ที่พี่คิวไปเรียนต่อแล้ว คิดว่าจะใช้เป็นข้ออ้างในการให้พี่คิวสอน ไม่คิดว่าจะได้ใช้กับคนอื่นแบบนี้